สวัสดีชาว TSX ที่น่ารักทุกคนกลับมาพบกันเช่นเคยเป็นกันบ้าง ยังอยู่สบายดีกันอยู่ไหม ตอนนี้ขุนพลที่เป็นกลุ่มเช่าเนี่ยเข้ามาในเกมแล้วนะ2ตัว แล้วก็กำลังจะมีตัวที่3เนี่ยขยับตามกันเข้ามา ทีนี้ถ้าตัวที่3เข้ามาปุ๊บ นั่นก็เท่ากับว่า3พี่น้องคนนี้เขาจะได้อยู่ด้วยกันและก็คือเล่าปีกวนอูแล้วก็เตียวหุย แต่ในส่วนของเย่าเตียวหุยเนี่ยเขาจะมาในกิจกรรมที่มีชื่อว่ากิววา เอ๊ะ ตกลงแล้วมันจะมีจริงๆใช่ไหมสงครามกิวหรือว่าเขาแค่ตั้งชื่อให้เราแบบตื่นเต้นกันเล่นเฉยๆแต่ที่แน่ๆเขาได้จัดกิจกรรมนอกรอบให้พวกเราเนี่ย2กิจกรรมใหญ่ๆก็คือ Ultimate Guild Battle อันนี้ให้แต่ละคนเนี่ยมาแบบประลอง PVP กันซึ่งก็น่าจะใกล้ได้ผู้ชนะแล้วล่ะส่วนอีกกิจกรรมก็คือให้ top guild เนี่ยมาตีกันผมยังไม่มั่นใจว่า กิจกรรมตัวนี้ มันคือยังไงแต่ว่าเขาจะจัดขึ้นที่สยาม Discovery ถ้าเป็นคนในพื้นที่ก็น่าจะไปร่วมกิจกรรมคิดว่าคงไม่น่าพลาดแต่ถ้าคนต่างจังหวัดอย่างพวกเราแบบนี้การจะเดินทางไปมันก็ค่อนข้างจะยากลำบากพอสมควรแต่ผมเชื่อว่าถ้าพวกคุณใจรักอยู่แล้วเนี่ยและชอบอะไรแบบเนี้ย มันไม่น่าเป็นอุปสรรคก็ลองไปอ่านรายละเอียดกิจกรรมดูนะเขามีแจก เหยาโซดีแอค NFT ด้วยคุณเกิดราศีอะไรคุณก็ลองเลือกดูมันก็เป็นสัญลักษณ์ตามราศีของแต่ละคน ทีนี้กิจกรรมต่อมาที่แบบค่อนข้างจะจัดหนักจัดเต็มจริงๆในส่วนของเหยารอบนี้ก็คือกิจกรรมแรกเวลไวกันยกเซิร์ฟ อันนี้เขาได้มีการแจกไปแล้วและถ้าใคร ได้เข้าไปดูรายละเอียดเนี่ย ก็น่าจะ เห็นแล้วล่ะว่าเขาแจกอะไรบ้างเขาจะแจกทั้งหมด1 2 3 4 5 วันนะทุกคน5 วันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดใครพลาดถือว่า คุณพลาดของรางวัลดีๆอ่ะก็คือพวกเหรียญสล็อตยันต่างมิติ แค่ล็อกอินเข้ามาในเกมก็มีโอกาสที่จะได้แล้ว ในส่วนของกิจกรรมที่2เนี่ยก็คือแคมเปญพิเศษมันจะแยกเป็น2อย่างไอ้รูปที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงเนี้ย มันแจกครั้งเดียวเพียงแค่ล็อกอินเข้ามาในเกม แต่ มันจะมีอีกหนึ่งกิจกรรมแฝงอยู่ในนั้นก็คือว่า ถ้าคุณเติมตำลึงคุณก็มีโอกาสที่จะได้ของรางวัลพวกนี้ คุณก็ลองดูเอานะว่าคุณเป็นผู้เล่นชนิดไหน ผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่าหายหน้าไปนานแล้วกลับมาแล้วมาเติมทองแบบเนี้ยหรือผู้เล่นปัจจุบันแบบผม ถ้าผมกดซื้อในราคาแพ็ค350ผมจะได้อะไรบ้างอันนี้ทุกคนก็ลองไปเลือกกันดู กิจกรรมต่อมาก็จะเป็นกิจกรรม ตัวเนี้ย เหยาเหยาเดย์ อันนี้เขาน่าจะจัดขึ้นบนหน้าเพจ Facebook ของเขาแหละลองไปเลื่อนๆดูนะแต่ว่ามันมีความพิเศษอยู่ตรงที่ว่าเขาจะแจก EXP คูณ 3 ตลอดทั้งวันวันเดียวเท่านั้นนะก็คือวันที่ 25 สิงหา mark ไว้ในปฏิทินเลยหรือตั้งปลุกไว้เลยว่าเช้าวันนี้ คือคืนนี้ฉันจะต้องเอาตัวไปวางไว้ตรงนี้เพื่อรับ EXP คูณ 3 ตลอดทั้งวันอย่าให้หลุดนะ ดูแลอินเทอร์เน็ตของคุณดีๆรวมไปถึงใครที่ เนี่ยเก็บเหรียญสล็อต EXP ขุนพลไว้อย่าเพิ่งเอาไปสุ่มนะรอวันเนี้ยวันที่ 25 คุณค่อยเอาเหรียญสล็อต EXP เนี่ยเข้ามาสุ่มเพราะมันจะได้ EXP คูณ 3 อย่าพลาดเลยเรื่องพวกนี้ กิจกรรมต่อมาก็น่าจะเป็นในส่วนของ เนี่ย Zodiac NFT ที่เขาจะมีแจกถ้าทุกคนไปร่วมกิจกรรม Top Guild Party อะไรนั่นแหละแล้วก็ไฮไลท์เด็ดมันจะอยู่ตรงนี้เลยขุนพลที่ผมพูดถึงเมื่อกี้ก็คือเย่าเตียวหุย เย่าเตียวหุยเนี่ยเป็นขุนพลที่ค่อนข้างจะหารายละเอียดข้อมูลค่อนข้างยากมากๆเพราะเท่าที่ผม หาใน Google ไม่มีนะไม่มีใครทำข้อมูลไว้เลยหรือแม้แต่เข้าไปส่องในเซิร์ฟไต้หวัน ก็ไม่ใช่ว่าจะได้ข้อมูลมาง่ายๆ ใน3ตัวเนี้ย เย่าเล่าปี่ถ้าอิงตามเซิร์ฟไต้หวันเขาจะอยู่ในแพ็กเกจเติมเงินเริ่มแรกเลยแค่คุณแบบเติมทองไม่กี่ทองก็ได้มาใช้ละส่วนเย่ากวนอูก็จะมากับกิจกรรมปาโต้รูเล็ต ในตอนแรกแล้วก็เป็นพวกตู้สุ่มกาชาแบบพิเศษส่วนเย่าเตียวหุยเหมือนกับว่าเขาจะลงขายเป็น NFT นะ ของเซิร์ฟไต้หวันแต่ผมไม่รู้ว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยจะไปในทิศทางไหนหรือว่ายังไงแล้วความเก่งกาจของมันมันเป็นยังไงผมมี skill แบบมาเรียกน้ำย่อยทุกคนเพื่อดูว่า ทุกคนเนี่ยอยากจะได้มันไหม นี่คือ skill ของเย่าเตียวหุย มันก็ออกไปใน ทางสาย damage จ๋าเลยแต่ความพิเศษของมันมันอยู่ที่ skill จิตมากกว่าที่เป็นรูปหน้าของเตียวหุยอ่ะ ตัวนี้ทำอะไรได้มันจะทำ damage 10 เป้าคือมันจะปล่อยออกไปเหมือนกับ skill คำรามก้องที่เป็นรูปเหมือนสิงโต พุ่งออกไปปึ้งแล้วก็มีโอกาสที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดมึน ติดมึนไม่ใช่ติดธรรมดานะ สุ่มติด 10 เป้า อยู่ได้นานน่าจะ2 turn อันนี้รอวันที่มันเข้ามาจริงๆ น่าจะมีคนมารีวิว หรือมีคนจับมาทดสอบให้พวกเราได้เห็นกัน เห็นไหม พอเห็นแล้วก็แบบอยากได้ไหม อยากได้นะ เพราะ skill อะไร skill จิตเท่านั้น <laughs> อันนี้รอติดตามกันอีกทีนึง ส่วน highlight item อื่นๆ ก็จะเป็นพวกชุดแฟชั่น เซตที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ย ผมบอกเลยว่าเป็นเซตที่ถ้าใครได้ใส่นะ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครผู้หญิงหรือผู้ชาย มันจะดูดีทั้งนั้น โดยเฉพาะเซตเนี้ย ปีกเทวดาตกสวรรค์ อันนี้เป็นเซตที่โคตรเท่ ใครได้ใส่แบบ คือเดินไปไหนก็ไม่อายใครอะ่ะ ทีนี้ผมจะพาไปดูในส่วนของเซิร์ฟไต้หวันกันสักนิดหนึ่งว่าตอนนี้วิญญาณที่พวกเขามีการอัปเดตเพิ่มเข้ามาเนี่ย มันมี skill นี้แล้วนะ ผมไปแอบส่องมา นั่นเท่ากับว่า พวกเราเนี่ยเตรียมเหรียญ TSX ไว้เลย นี่คือ skill กระจกหน้าหลัง คือถ้าคุณไม่ได้เลี้ยงคุณตาบิดาเฒ่าแก่โรงเตี๊ยมมาตั้งแต่ต้นเนี่ย คุณปั้นขุนพลดินตัวอื่นที่มีความไวอย่างเสี่ยวจินแบบเนี้ย ถามว่าถ้าใส่วิญญาณนี้เข้าไป มันจะมีลักษณะคล้ายคลึงกับคุณตาไหม มันก็เนี่ย มันมีแล้วอะ skill เนี้ยทุกคน แล้วมันไม่ได้มีแค่นี้นะ มันยังมีในส่วนของธาตุอื่นๆด้วย เนี่ยเขาขายกัน 500 เหรียญเอง แต่ถ้ามันเข้ามาเป็นของเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าจะยังไง ที่แน่ๆมันมีสลาย 6 เป้าเข้ามาแล้วนะ วิญญาณ ของไทยน่าจะรออีกสักแป๊บหนึ่ง น่าจะแป๊บใหญ่ๆ แต่ว่ามันมีอีกหนึ่ง skill ที่ผมอยากให้ทุกคนได้ดูก็คือว่ามันน่าจะเป็นของธาตุไฟ ธาตุไฟมันมี skill นี้เข้ามาแล้ว มังกรอัคคี นี่คืออีกหนึ่ง skill highlight เด็ดของธาตุไฟเลยนะ ถ้าเกิดคุณเลี้ยงขุนที่แบบไม่ได้มีมังกรอัคคี คุณแค่ใส่วิญญาณตัวนี้เข้าไปเนี่ย อย่างแฮหัวเอียน แฮหัวตุ้น เขาทูแบบเนี้ย ที่มันมีแค่ skill แบบมังกรคลั่งกลืนตะวันอะไรอะ่ะ เนี่ยถ้ามี skill นี้ใส่เข้าไป มันก็จะคล้ายอารมณ์คล้ายๆกับลิปโป้เหวินหยาง แม่มันก็แบบพอจะชดเชยกันได้อยู่นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าเยาเตียวหุยเนี่ยจะนำพาทุกคนไปแบบถึงฝั่งฝันได้หรือเปล่า แต่ค่อนข้างจะเป็นสาย damage จ๋าเลย ถามว่า skill จิตใช้ได้ดีไหม ผมบอกเลยว่าดีมาก ไปแล้วนะ bye bye